สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับตุ๋ยศศิมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาปฏิบัติธรรมค่ะ ที่วัดปันทันตะ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี มาเดินจงกรมนั่งสมาธิ เพื่อให้จิตใจของตนเองอะค่ะ สงบ แล้วก็เมื่อเวลาที่เราเจอทุกข์ ทุกข์เราจะได้เบาๆลง วันนี้หันมาดูแลจิตของตัวเองค่ะ การทำบุญค่ะ มีทานศีลและภาวนา การภาวนาจะทำให้เรา รู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักสิ่งภายนอกมากขึ้น รู้จักธรรมชาติ เพราะธรรมะค่ะ คือธรรมชาติ ขอบุญกุศลที่ตุ๋ยทำนะคะ ให้กับทุกๆคน ร่วมอนุโมทนาค่ะ วันนี้เป็นวันดี วันพระ ขอให้ทุกคน ชำระจิตใจ ให้สะอาด สัปดาห์หนึ่งมีเพียงหนึ่งวันเท่านั้น ขอให้ทุกคน รับบุญกุศลที่ตุ๋ยทำด้วยนะคะ ให้ทุกๆท่าน สมดังที่ตนเองปรารถนา และตั้งใจ ในเร็ววันด้วยบุญกุศลที่ตุ๋ยทำ ขอให้ทุกคนสำเร็จค่ะ แล้วพบกันในครั้งถัดไปนะคะ ขอปฏิบัติธรรมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ